สวัสดีครับผมซุปจาก DIY Wow วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำบอร์ดทดลอง ให้กับทุกคนได้รู้จักนะครับบอร์ดทดลองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโฟโต้บอร์ดนะครับ บอร์ดทดลองเราจะใช้สำหรับการ ทดลองต่อวงจรต่างๆนะครับสำหรับโปรเจกต์ต่างๆของ Arduino นะครับ ซึ่งบอร์ดทดลองนี้นะครับจะมีประโยชน์อย่างมากเลยเพราะว่าเราสามารถนำเอาขาอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาเชื่อมต่อกันบนบอร์ดทดลองได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องบัดกรีนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ส่วนประกอบของบอร์ดทดลองมีอะไรบ้างครับ
สำหรับบอร์ดทดลองนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนที่เห็นในรูปนี้นะครับจะเป็นบอร์ดสี่เหลี่ยมสีขาวๆนะครับและจะมีช่องสำหรับการเสียบขาอุปกรณ์นะครับซึ่งภายในบอร์ดทดลองนี้นะครับจะมีการเดินสายทองแดงนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อกันทางวงจรนะครับเรามาดูกันครับว่ามีการเชื่อมต่อกันแบบไหนนะครับมาดูที่รูปที่2นะครับ จะเห็นว่า รางบนตรงนี้นะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อกันยาวเลยนะครับนั่นก็คือไม่ว่าเราจะเอาขาอุปกรณ์นะครับเสียบตรงจุดไหนนะครับมันก็คือการเชื่อมต่อจุดเดียวกันนะครับ รางที่2ก็จะเชื่อมต่อ เป็นจุดเดียวกันนะครับของเส้นตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางบอร์ดนะครับแต่ละช่องนะครับในแนวตั้ง ก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกันนะครับดังนั้นจุดทุกจุด ในเส้นตรงตรงนี้นะครับ ก็คือจุดเดียวกันนะครับ เรามาดูการต่อวงจรง่ายๆกันนะครับจากรูปนะครับ เราจะมีแบตเตอรี่นะครับตรงนี้คือขั้วบวก เราต่อขั้วบวกนะครับ ไปที่ตัวต้านทานนะครับจากนั้นนะครับ ก็จะต่อ LED นะครับต่อจากตัวต้านทานนะครับแล้วก็กลับมาที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เราจะมาลองต่อวงจรนี้บนบอร์ดทดลองกันนะครับ จากรูปนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบนะครับจากขั้วบวกนะครับเราจะต่อวงจรนะครับมาไว้ที่จุดนี้ของโฟโต้บอร์ดนะครับซึ่งจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นจุดเดียวกันของจุดนี้นะครับทั้งเส้นนี้จะเป็นจุดเดียวกันนะครับดังนั้นจุดนี้กับจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันนะครับนั่นก็คือจะรับไฟจากแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับมาไว้ที่จุดจุดนี้นะครับ ซึ่งจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเดียวกันของจุดทั้งหมดที่อยู่บนเส้นตรงนี้นะครับดังนั้น มันก็จะต่อเข้ากับขาของ ตัวต้านทานนะครับจากนั้นกระแสก็จะวิ่งผ่านตัวต้านทานไปที่ขาของ LED นะครับซึ่งจุดบน เส้นตรงเส้นนี้นะครับก็คือจุดเดียวกันนะครับ ดังนั้น ขาของตัวต้านทานนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับขาของ LED นะครับ ตามรูปเลยนะครับ จากขาของตัวต้านทานก็จะเข้าขาของ LED นะครับ พอออกจาก LED นะครับ ก็จะวิ่งเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นนะครับ พอออกจาก LED นะครับ ก็จะมาที่จุดนี้ของโฟโต้บอร์ดนะครับ ซึ่งในแนวเส้นตรงนี้นะครับของโฟโต้บอร์ดก็คือจุดจุดเดียวกันนะครับ ดังนั้นบนจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันกับขาของ LED นะครับ ดังนั้นสายไฟที่จุดนี้ก็จะมาต่อที่ จุดนี้นะครับของ โฟโต้บอร์ดนะครับ ซึ่ง ลายเส้นตรงเส้นนี้ของโฟโต้บอร์ดนะครับ ก็คือ ลายเดียวกันนะครับ ดังนั้นจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ก็คือจุดเดียวกันนะครับ ดังนั้นกระแสก็จะวิ่งจากตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาที่จุดนี้แล้วก็ลงมาที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับ การต่อโฟโต้บอร์ดน่าจะเข้าใจกันนะครับ ให้นักเรียนลองไปศึกษาต่อวงจรกันเล่นๆเพิ่มเติมนะครับ จะได้มีความเข้าใจในการต่อ บอร์ดทดลองเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาเจอกันในบทถัดไป สวัสดีครับ